นี่คือบริเวณท่าเรือของเกาะมุกครับ นี่คือพะยูนของไทยที่อยู่ที่จังหวัดตรังครับ ตรังเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีพะยูนมากที่สุดครับผม เพราะว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยหญ้าทะเลครับ ที่นี่หญ้าทะเลขึ้นเยอะมาก บริเวณท่าเรือของเกาะมุกเนี่ยที่จังหวัดตรังนะครับ ทั้งเช้าทั้งเย็นเนี่ยก็จะมีผู้คนทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนท้องถิ่นเนี่ยมาดูพะยูนครับ เพราะว่าพะยูนจะขึ้นเช้ากับขึ้นเย็นซะส่วนใหญ่ เพราะว่าขึ้นลงมันเรียบสงบครับผม เขาก็จะขึ้นมากินหญ้าตื้นๆเลยครับ แบบระดับน้ำแค่เข่านะครับ บางทีเขาก็ขึ้นมากินหญ้าเลยเขาขึ้นมากินโดยที่เขาไม่สนคนสนเรือด้วยนะ บางทีก็เป็นอันตรายกับเขานะฮะ บริเวณท่าเรือของเกาะมุกเนี่ย แล้วก็ทั่วของหาดเกาะมุกเนี่ย ก็จะมีหญ้าทะเลขึ้นค่อนข้างหนานะฮะ เขาก็จะมากินครับผม อยู่ที่นี่นะครับประมาณ สิบ ตัวครับ เขาบอกบางทีมา สี่ห้า ตัวมาเป็นหมู่คณะมาเป็นครอบครัวครับผม แล้วผมก็ได้เห็นจริงครับ ได้บันทึกบรรยากาศบริเวณเกาะมุก แล้วก็ใช้โดรนถ่ายจากมุมบนเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาเพลิดเพลินในการกินหญ้าทะเลอยู่ครับ นี่คือบันทึกการเจอพะยูนครั้งแรกของผมครับ ที่นี่เกาะมุกจังหวัดตรังครับ
ผมอยู่ที่จังหวัดตรังฮะนี่คือจุดที่ผู้คนมาดูพะยูนกันฮะ ผมมองลงไปข้างล่างเนี่ย นี่ไม่ลึกนะ แล้วก็จะมองเห็นกลุ่มปลาเล็กๆน้อยๆแล้วก็หญ้าทะเลนี่อยู่ตรงนี้นะ คือตรังเนี่ยเขาเป็นพื้นที่ที่แบบ ตรงเนี่ยยาวไปถึงตรงนู้นน่ะยังตื้นอยู่เลยนะ ผมก็ไม่สงสัยนะว่าทำไมพะยูนเขามาแถวนี้เพราะว่าเขาอยู่น้ำตื้นพื้นแค่นี้เองนี่หญ้าทะเลอยู่ตรงนี้นะ
น้องไปไหนแล้วอ่ะ
คือพี่คนเรือเขาเนี่ยฮะพาเรามาดูพะยูน เวลาเขาขึ้นขึ้นตรงไหนลุง
แถวเนี้ย
เวลาเขาขึ้นขึ้นแถวนี้ได้ใช่ไหม
เมื่อเช้ามันอยู่ตรงนี้อยู่
ตรงนี้เลยเหรอ โอเค
ก่อนที่ผมมารับน้องอะนะมันอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมง
นี่คือบริเวณตรงสะพานที่เขามามาดูเลยนะ ผมก็จะเห็นพะยูนครั้งแรก เดี๋ยวไปดูกัน รอดูรอดูเขากัน นี่ปลาดาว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 นี่ปลาดาวตัวเบ้อเร่อเลย
อะไร
ปลาดาวปลาดาว
อ๋อ
นี่นะผมจึงบอกว่า คุณเห็นหญ้าทะเลไหมหญ้าทะเลตรงนี้เลยพะยูนเขาจะมากินหญ้าทะเลตรงนี้แล้วเขา friendly มากลุงบอกคือ friendly แบบโคตรๆนี่หญ้าทะเลตรงนี้เลย เห็นไหม นี่ เห็นไหม
โน่นโน่นอยู่นี่
ไหนฮะไหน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 
นั่นนั่นคือหัวเรือน้องน้อง
ไหนไหนไหน
นั่นน่ะเห็นไหม
เฮ้ยนั่นไง
นั่นตัว
เต่าหรืออะไร
เฮ้ยนั่นแหละพะยูน
เฮ้ยนั่นไง
น้องอย่าส่งเสียงดังนะ ดูมันเลยเดี๋ยวมันก็โผล่แล้ว
กระดึบกระดึบเหมือนเต่าเลย
นั่นเหรอ เดี๋ยวเขาจะตกใจ
นี่นี่นี่ อยู่นี่
เดี๋ยวก็โผล่แล้วเดี๋ยวก็โผล่
อยู่นี่
ไม่ใช่แล้ว
เห็นเห็นเห็น มันใกล้มาก เฮ้ยใกล้มาก ที่จังหวัดตรังตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ใกล้เลย นี่คือพะยูน ที่จังหวัดตรังตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก เหมือนโลมาเลย แต่ว่าปากเขาเป็นแบบว่ากินหญ้า โอ้ Amazing ของจริงเห็นใกล้ๆเลย เคยเห็นในคลิปของฝรั่งที่สหรัฐนะฮะที่แบบเขาเรียกว่าแมกนาที สวยงามมากเลยลุง <laughs> สุดยอด เห็นแค่นี้คือแบบดีใจมาก แค่นี้คือดีใจมากคือดูคนรอบนสะพานเต็มเลยแต่ว่าเขามาตรงนี้โอเคฮะเดี๋ยวผมจะบินโดรนนะดูจาก ดูภาพโอ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้ยขึ้นแล้วดูภาพจากข้างบนนะ คือผมเห็นความสมบูรณ์ของหญ้าทะเลเต็มเลยนะ คือพะยูนเนี่ยเขาอยู่ได้อาหารหลักของเขาคือหญ้าทะเลนะฮะหญ้าทะเล คือถ้าไม่มีหญ้าทะเลเขาตายทีเนี้ยจังหวัดตรังเนี่ยหญ้าทะเลเป็นแนวแบบ แนวทั้งแบบทั้งแบบโหยาวยาวมากอะยาวมากนี่คือความสมบูรณ์ของจังหวัดตรังที่ผมมาเยี่ยมเยียนครั้งแรกนะฮะ คือผมเห็นแค่นี้ผมตื่นเต้นมากนะฮะตื่นเต้นมากเห็นความเป็นธรรมชาติของเขาเห็นแบบโหใกล้ๆมากอะตัวเขาแบบ ยังพอที่จะมีรอยแบบหินปูนอยู่นะ แล้วก็ตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่นะฮะตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่เดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงแล้วก็มีคนรอดูเต็มเลย รออยู่ตรงนี้นึงครับแล้วก็ เอ่อดูรอดูสภาพเขาเพราะว่า อาหารเขาอยู่ตรงนี้แหล่งอาหารเขาอยู่ตรงนี้แล้วก็อาจจะมาอยู่เรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจอดเรือรอ ดูหญ้าทะเลเต็มเลย นี่หญ้าทะเลทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่คือแหล่งที่เขาอยู่ฮะ ปลาเต็มเลย นี่บริเวณใต้สะพานที่คนมาดูนะ
คือต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกที่ที่จะมีหญ้าทะเลขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ทุกที่ที่จะปลูกหญ้าทะเลได้ ทางตรังเนี่ยได้มีการอนุรักษ์ หญ้าทะเลแล้วก็ปลูกหญ้าทะเลไว้นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารหลักของพะยูนนะครับ ซึ่งก็เป็นการรักษาทรัพยากรต่างๆของทางตรังไว้นะครับ ที่นี่คือจังหวัดตรังเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์มากเลย ผมชอบเที่ยวเมืองรองฮอนมีเสน่ห์อย่างนี้แหละ นี่คือตรังครับผมที่ผมบันทึกไว้ครับ
สุดยอดเลยฮะ อิ่มมาก อิ่มมากก็ เราเห็น ตัวนี้ตัวใหญ่เหมือนกันนะลุง
ไอ้ไอ้นี่ถือว่าไม่ใหญ่ปานกลางอยู่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
นี่กำลังโตนะลุงบอกกำลังโต
กำลังโตอยู่
คือโตได้มากกว่านี้อีก คือบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่แบบ
ถ้าเราไปเจอเจอที่ว่าเป็นฝูงอยู่มันอยู่เป็นฝูง
มีเป็นฝูงด้วย
มันมี
อ๋อ
แต่เราต้องใช้เวลาถ้าไปหามันนะนะเราต้อง
อู้อ๋อ โอเค คือนี่คือแหล่งของ การเจริญเติบโตของพะยูนของไทยเลยฮะ แหล่งสำคัญมาก ผมเคยได้ยินที่แสมสารแต่ไม่เคยเจอนะฮะ แต่ว่าที่ตรังเนี่ย ก็ได้ยินแล้วก็มาเจอเลย โอ้ คนมารอดูเต็มเลยฮะ เต็มแบบเต็มมากฮะ โอเค ไปแล้วฮะ เรือออกละ บ๊ายบาย